ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมงานเททองหล่อพระพระพุทธชินราช ขนาดหน้าตัก แปดสิบ นิ้ว พระประธานอุโบสถ วัดน้ำลอม หมู่ที่เก้า ตำบลนาบัว อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก ในระหว่างวันที่ สาม ถึง ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เพื่อประดิษฐานเป็นพระประธานอุโบสถของวัดน้ำลอม กำหนดการพิธีเททองหล่อพระพระพุทธชินราช วันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา ร่วมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้า สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล เวลา แปดนาฬิกา พิธีจุดไฟเผาหุ่นขี้ผึ้ง สิบแปดนาฬิกา พิธีเจริญพระพุทธมนต์ เวลา ยี่สิบนาฬิกา การแสดงมหรสพสมโภช สนุกสนานกับวงดนตรี รำวงย้อนยุค และกิจกรรมรางวัลชิงโชค ล้วงไหทองคำ วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา ร่วมทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้า สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล เวลา สิบเก้านาฬิกา การแสดงมหรสพสมโภช สนุกสนานกับวงดนตรี รำวงย้อนยุค วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา ร่วมทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหารเช้า สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล เวลา สิบห้านาฬิกา ร่วมพิธีบวงสรวง รับชม การแสดงรำบวงสรวง พระพุทธชินราช จากกลุ่มสตรีแม่บ้านน้ำลอม เวลา สิบแปดนาฬิกา พระสงฆ์และสาธุชน ประกอบพิธี เททองหล่อพระ เวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาที ประธานสงฆ์ประธานพิธี ร่วมกันประกอบพิธีเททองหล่อพระ เวลา ยี่สิบนาฬิกา มหรสพสมโภชสนุกสนานกับวงดนตรี รำวงย้อนยุควงใหญ่ อาม พิษณุโลก ร่วมบุญรางวัลชิงโชค ล้วงไหทองคำ ร่วมเป็นเจ้าภาพ เททองหล่อพระ บูชาทองแท่ง และแผ่นทอง ร่วมทำบุญได้ตลอดวันงาน อย่าลืม อย่าพลาด งานเททองหล่อพระพระพุทธชินราช ขนาดหน้าตัก แปดสิบ นิ้ว พระประธานอุโบสถของวัดน้ำลอม ตำบลนาบัว อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก วันที่ สาม ถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ขอเชิญร่วมบุญ เป็นเจ้าภาพ บัญชีกองทุนสร้างอุโบสถวัดน้ำลอม หมายเลขบัญชี หกสามศูนย์ ศูนย์แปดศูนย์ หกหนึ่งเจ็ดศูนย์ ติดต่อฝ่ายประชาสัมพันธ์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์หกหนึ่ง ห้าหนึ่งสี่ สองเก้าสี่สี่ พระอธิการเสมือน ญาณสังวโร เจ้าอาวาสวัดน้ำลอม
แม้นว่าบุญลูกมีขออยู่เมืองนี้
มีอาหารโรงทานเลี้ยงทุกวัน ร่วมงานเททองหล่อพระประธานอุโบสถ ณ วัดน้ำลอม วันที่ สาม ถึง ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ณ วัดน้ำลอม